บ่าย 4 โมงครับ กับฝนตกหนัก แผงจ่ายแรงดันวูบวาบวูบวาบสวิงอยู่ที่ 110 ถึง 130 นะครับ เราก็มาดูหลอดกันฮะหลอดตัวนี้ติดใหม่ครับ 9 วัตต์ ใช้ได้ครับ ไม่มีกระพริบ ส่วน T8 ฮะใช้มาแล้วเข้าปีที่ 3 ก็กระพริบอย่างนี้ทุกครั้งเมื่อแรงดันมันตกนะครับ กระพริบวูบวาบวูบวาบ driver มันก็พยายามดึงขึ้น ดึงลง ดึงขึ้นดึงลงกันอยู่นะเพราะฉะนั้นตัว 9 วัตต์ของ Sanelux โอเคเลยนะฮะใส่ไป 3 หลอดเท่ากับ 27 วัตต์ ส่วน T8 18 วัตต์ 2 ดวง ก็เอาไว้ใช้เสริม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าตื่นก่อนชาวบ้านเขาเปล่า เพราะว่าตัว T8 เนี่ยรับแรงดันเริ่มที่ดีที่สุดก็คืออยู่ที่ประมาณ 120 โวลต์ ส่วนตัว 9 วัตต์นะครับทำงานกันอยู่ที่ 60 โวลต์ทำงานละขอบคุณที่รับชม